สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลพระ กริ่ง พุทธศิลามงคลนะครับหรือหลวงพ่อหินวัดเลยหลงนะครับวัดเลยหลงนี่ก็ชื่อเป็นทางการก็คือวัดศรีสุทธาวาสนะครับผมของหลวงปู่ศรีจันทร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นพระกริ่งที่ สร้างถวายในปีพ.ศ. 2547 นะครับ หลวงปู่หินหลวงพ่อหินหรือพระพุทธศิลามงคลของวัดเลยหลงเนี่ยนะครับผมเป็นพระพุทธรูปนะครับผมในสมัยทวารวดีนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็ได้ทราบจาก คณะศิษย์นะครับผมที่เป็นช่างก่อสร้างของวัดเลยหลงนะครับผมว่ามีพระพุทธรูปนะครับ ที่เป็นพระพุทธรูปโบราณ ที่ สร้างด้วยศิลานะครับผมอยู่บริเวณลำธารของบ้านโป่งนาแขมนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็ไม่กล้าที่จะไป ข้องแวะนะครับผมเพราะกลัวเป็นอาถรรพ์นะครับหลวงปู่ศรีจันทร์นะครับผมในปีพ.ศ. 2498 นะครับก็ได้เดินทางไปอัญเชิญมาไว้ที่วัดเลยหลงนะครับผมเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับ ก็ ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในหลายรุ่นนะครับผมของ หลวงปู่หินนะครับผมมีทั้งที่เป็นเหรียญเป็นพระผงนะครับอันนี้สร้างเป็นพระกิ่งนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมองค์จริงของหลวงปู่หินหรือพุทธศิลามงคลของวัดเลยหลงนี่นะครับ อาจจะเป็นพระพุทธรูป หินนะครับผม ที่ เป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับผมที่อัญเชิญมาโดยหลวงปู่ศรีจันทร์วัดเลยหลงนะครับผมในปีพ.ศ. 2498 นะครับมาเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด เลยหลงนะครับที่ระลึกวัตถุมงคลที่สร้างเป็นหลวงปู่หินนี่นะครับก็มีอยู่หลากหลายแบบนะครับมีทั้งที่เป็นเนื้อผงเป็นเหรียญนะครับอันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับ พุทธลักษณะนะครับผมก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับใน ยุคของทวาราวดีนะครับผม ตามแบบดั้งเดิมเลยนะครับอันนี้ก็ทำเป็นพระกิ่งนะครับ ขนาดของพระกิ่งที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเลยนะครับผมหน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะครับส่วนสูงรวมฐานนะครับอาจจะอยู่ที่3 เซนติเมตรนะครับนี่ฮะพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับผมใต้ฐานเขียนว่า หลวงพ่อหินนะครับ บางทีเห็นหลวงพ่อหินนี่บางคน นึกไปถึงหลวงปู่หลวงพ่อนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับของวัดเลยหลงนี่เป็นพระพุทธรูป ศิลา สลักนะครับผมในยุคสมัยของทวาราวดีนะครับผมนี่ฮะ รุ่นนี้ก็ ด้านหลังนะครับผมเขียนวัดเลยหลงนะครับ รุ่นพ.ศ. 2547 นะครับ ใต้ฐานก็จะเป็น เจาะรูนะครับผมแล้วก็ใส่กลิ่งนะครับผมอุดด้วย เหรียญนะครับเป็นโค้ด ลักษณะ เป็นตัวนะนะครับนี่ฮะ กิ่งก็ เขย่าก็มีเสียงกลิ่งชัดเจนดีนะครับผมเนื้อหาในการจัดสร้างมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวโลหะนะครับที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้เป็นเนื้อ ทองแดงนะครับ นี่ฮะ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งของจังหวัดเลยนะครับที่จังหวัดเลยนี่ก็จะมีพระพุทธรูปโบราณนะครับซึ่งเป็นที่เคารพสักการะอยู่ ด้วยกันหลายองค์ด้วยกันนะครับก็ หลวงปู่หินหรือพระพุทธศิลามงคลวัดเลยหลงนี่ก็เป็นองค์หนึ่งนะครับผมที่เป็น มิ่งขวัญ แล้วก็กำลังใจในการอธิษฐานนะครับผมเวลามีเรื่องขุ่นข้องหมองใจชาวบ้านก็มักจะไปอธิษฐานนะครับผมที่วัดเลยหลงก็ปรากฏเป็นความสำเร็จดังคำอธิษฐานนะครับนี่ฮะ ก็ทางวัดนี่ครับก็ได้จัดสร้างเป็นที่ระลึกนะครับมีทั้งเหรียญและก็เป็นพระกริ่งนะครับอันนี้ก็พุทธลักษณะนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับองค์จริงแบบเป๊ะๆนะครับผมใน ภาพในวิดีโอนี้นะครับผมจะ ทำการ ถ่ายเป็นป๊อปอัพนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆเห็นองค์จริงนะครับว่ามีพุทธลักษณะเป็น แบบใดนะครับ นี่ฮะ ถ้าจะว่าไปนี่ก็พุทธลักษณะนี้ครับคล้ายๆกับพุทธนิรันตรายของวัดบวรเลยนะครับผมเพราะเป็นพุทธลักษณะในยุคสมัยเดียวกันคือยุคทวาราวดีนะครับ มีอายุตั้งแต่ 1,200 ถึง 1,500 ปีที่ผ่านมานะครับผมก็ อันนี้ทางวัดนี่ครับก็ทำการจัดสร้างเพื่อให้เป็นพุทธานุสตินะครับผมเพื่อระลึกนึกถึงคุณความดีของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้านะครับนี่ฮะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ หลวงพ่อหินหรือพุทธศิลามงคลในรุ่นนี้นะครับผมก็สามารถที่จะ พิมพ์เพื่อที่จะ ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับในช่องแสดงความคิดเห็น ใต้ วิดีโอนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ